พามาเที่ยวสวนสละลุงทันนะครับ
ก็ขอแนะนำกันนิดนึงนะฮะว่าสวนสละลุงทันเนี่ยอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นสวนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ซื้อสละในราคาสวนที่นี่เลยนะฮะ เป็นสละที่ได้พันธุ์มาจากทางจันทบุรีนะครับ ภาคตะวันออกของเรานี่แหละนะครับ แล้วมาปลูก แล้วก็นำมาปลูกในพื้นที่ทางภาคใต้ซึ่งมีความชื้นสูงกว่า
อ่า
รสชาติก็จะต่างออกไปบ้างนะครับ แต่อร่อยแตกต่างเลยนะฮะ อร่อยทีเดียวไม่
มันกลายมาแล้วแต่ไม่ได้มันแก้วแท้
โอ้สละสละสละ
ไม่
มีน้ำสละด้วย
ก็ ลูกก็มานั่งเล่นนั่งทุกวัน
ร้องร้อง
ตัวเมียครับตัวเมียฉีดยาคุม
มีขายด้วยตรงโน้น
ไม่เอานะหลงนะ
โอ้ขายเป็นลังเลยอ่ะวันนี้ ถุงเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
ค่ะนี่ถุงละร้อยค่ะ
นี่ถุงละ100
ซึ่งไอ้นี่ก็เป็นกล่องร้อย
กล่อง150
150
เท่ากันแต่นี้ได้กล่องหรือเปล่า
อันนี้2
อ๋อนี่2.2 กิโล อันนี้1 กิโลป่ะ
อ๋อนี่
อ๋ออันนี้ถุงละ100แต่ไม่รู้เท่าไหร่
ใช่
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปแลกของต้นแรกของสวนนี้กันดีกว่านะครับอธิบายโดย
จิ้มได้ตรงได้กลำได้คือต้นกล้ามาต้นเดียวก็ปล
ลูกชายของลุงทันูนะครับเจ้าของสวน
กต้นเดียว
นี่คือต้นแรก
นะว่าเป็นมายังไงนะครับสำหรับสวนนี้
เนี่ย นี่ต้นเนี้ย แล้วพอหลังจากนั้นพอมันเติบโตขึ้นมาก็ไว้แขนงอีกสองต้น
อ๋อ
ไว้แขนงอีกสองข้างก็เป็นสองต้น ก็เท่ากับสามต้น พอช่วงระยะเวลาผ่านไปมันเริ่มเอ็นไปฝั่งใด <coughs> ก็ไว้ต้นที่สี่ที่เกิดขึ้นมาได้ จากปกติ <coughs> หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งกอเนี่ยมีต้นเดียว
ครับ
ให้ผลผลิต12เดือน12ตะไล นี่พอ12ตะไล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 1เดือนออก1ตะไลแสดงว่า1ปีให้ผลผลิตปีละ48เดือนเฉพาะต้นนี้
อืม
แต่ต้นอื่นจะเป็น3ต้นกออื่นจะเป็น3ต้นหมด
อันนี้มีสี่
อันนี้เริ่มมีไว้ต้นที่4
ต้นแรกเอามาปีอะไรพี่
วันที่16กันยาวันที่30กันยา43 30กันยา43ที่ปลูก ครับ โดยพ่อเป็นคน เห็นในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วไปซื้อพันธุ์จากจันทบุรีอำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรีครับ
ผมถามนิดนึง
ค่ายทหารนรงค์ครับสละต้นตัวผู้
12 สี12 เดือน
เอาเกสรเหมือนกับคนเอาน้ำเชื้ออย่างเดียวมาผสมที่ต้นตัวเมียต้นตัวผู้ก็ไม่สามารถที่จะตั้งท้องมีลูกได้ 100% ต้นตัวเมียก็ไม่สามารถที่จะมีดอกเป็นเกสรตัวผู้ได้ 100% สละเป็นพืชตระกูลเดียวกับ มะพร้าวปาล์มหมากพวกนี้จะมีสองเพศในต้นเดียวกัน เคยสังเกตไหมครับว่า หมากหรือปาล์มหรือมะพร้าวพวกนี้ บางช่วงจะเป็นดอกบางช่วงไม่มีลูกบางช่วงก็จะเป็นลูกไม่มีดอกครับนี่คือความแตกต่างในพืชตระกูลเดียวกันครับ
ก็คือเราเอาเกสรของต้นตัวผู้มาผสม
ใช่ครับ
ช่วยกัน
ใช่ครับ เกสรดอกตัวผู้หนึ่งดอกสามารถผสมดอกตัวเมียได้ถึง10ดอก ครับ
ก็พอผสมปุ๊บก็คือจะ
ติด tag เลยติดริบบิ้นเลยครับ
ติด tag ว่าผสมไปเมื่อไหร่
ครับผสมวันนี้ก็เขียนวันนี้เดือนนี้ถึง15ดอก นี่คือ1ดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เงี้ยฮะ10ถึง15ดอกใน1ทลายครับ แล้วก็ใน1ทลายเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ10กิโล10กิโลต่อ1ทลาย12ทลายก็อยู่ที่120กิโลคิดเฉลี่ยต่ำๆง่ายๆก็คิดสัก100โลก็พอครับ100โล100โล100โลวันนี้ส่งมาเลยกิโลละ100บาท 10,000 20,000 30,000 40,000
นี่แค่กอเดียวนะ
ครับเชื่อไหมครับว่า1กอ2กอ3กอผมมีรายได้100,000 บาท แต่พอมีรายได้มากขึ้นรายจ่ายก็วิ่งตามขึ้นไปครับผมก็ต้องจ้างคนงานนู่นนี่นั่นมีรายอะไรที่มากขึ้นเติบโตขึ้นแต่ มีข้อแม้ว่า ไม่ต้องเชื่อผมครับคุณต้องไปทำ เพราะว่าสละ <coughs> ตั้งแต่ปลูกใช้ระยะเวลา3ปีได้ให้ผลผลิตแต่ถ้าคนทำดีๆมีพื้นที่ดีๆทำอะไรที่มันมีความพร้อมมากขึ้นอาจจะไม่ถึง3ปีด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณทำไม่ดี10ปีก็ไม่ได้กิน เพราะไม่ผสมไม่มีลูกแน่นอน ครับ มันค่อนข้างจะ
ไม่เป็นไรครับ
ต้นสมบูรณ์
ไม่เป็นไรก็ได้ อยากให้เจอโดยบังเอิญแล้วกัน
ครับ
อยากให้ไปเจอกันในเมืองที่กรุงเทพ
ที่30ไร่เนี่ยปลูกสละแล้วก็ตัวผู้ 10%
ครับ
ครับ
คือตัวผู้นี่จะ
หนึ่งดอกก็ใช้ได้กับ10
ครับตัวผู้นี่จะปลูกไว้รอบ รอบริมห้วยริมน้ำหรือรอบริมสวนฝั่งนู้นครับรอบริมสวนเพื่อจะไม่เปลืองเนื้อที่ ครับ หรือว่าปลูกใกล้ๆที่มันมีความอุดมสมบูรณ์มันจะได้มีดอกมีเกสรที่มากกว่าอย่างอื่น คือไม่ ตัวต้นตัวผู้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง แยกปลูกไว้
ตัวผู้ใช่ไหม
แล้วเวลาเราให้เขาเอาไปปลูกเราก็คือเรา
แล้วเดี๋ยวตัวเมียเอามาผสมกันตัวเมียล่างตัวเมียอยู่ล่างตัวผู้อยู่บน
ค่ะมันจะกิ้งไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้นกล้านี่ขยายพันธุ์ด้วยการทำเนื้อเยื่อด้วยการทำ
อ๋อนี่คือเอาเกสรผสมกันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือที่นี่มีวิธีการตั้งแต่เรียนรู้การทำปุ๋ย
ก็จะท้องแล้วเนี่ย
กิ่งก้านนี้บดด้วยเพื่อทำปุ๋ย
แค่นี้ค่ะ
แล้วหมัก
อันนี้คือเรียบร้อย
แค่นี้
ค่ะเราจะกิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะ
รอบเดียว
มีสายด้วย
กี่รอบก็ได้ค่ะ
กี่รอบก็ได้ยิ่งหลายรอบก็ยิ่งดี
ค่ะมันจะได้ติดเยอะ
ปกติพี่เวลาทำพี่กี่รอบ
พันนี้เลยเหรอ
ปกติ3รอบ4รอบอะค่ะ
มันมีเวลาทำไหมครับว่าต้องเช้าเย็นบ่ายเที่ยง
อ๋อไม่ค่ะถ้า
ตอนไหนก็ได้
ฝนไม่ตกคือทำได้หมด
อ๋อ
ฝนตกก็คือมันจะล้างออก
ค่ะถ้าฝนตกมันดอกเปียกค่ะ
แล้วก็แม็กไว้ว่าวันที่เดือนอะไรนี่คือเกสรตัวผู้
ตัวผู้มันอยู่ปะเนี่ย
จ้า